สารจับใบเข้มข้นคุณภาพสูงภายใต้สินค้าตรา FK จากฟาร์มเกษตร โดยปกติแล้วสารจับใบจะมีความเข้มข้นอยู่หลายระดับ ถ้าสินค้าจากฟาร์มเกษตรตรา FK มั่นใจได้ว่ามีความเข้มข้นนะคะ อันนี้เราเปิดขวดออกมาให้ดูตัวอย่างนะคะ เพราะว่าอัตราส่วนการใช้สำหรับสารจับใบตรา FK ใช้เพียงแค่ 3 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร นั่นแสดงว่าขวดเล็กๆ ขวดนี้ใช้ผสมน้ำได้มากถึง 1,600 ลิตร คุ้มค่ามากเห็นขวดเล็กแต่แจ๋วมากนะคะ อัตราส่วนที่การใช้บอกว่า 3 ซีซี ปริมาณเท่าไหร่นะคะ 3 ซีซี ก็คือ 1 หลอดนี้นะคะ เราให้ดูถ้าไม่มีหลอดฉีดยาที่บ้านทำยังไงนะคะ ใช้ช้อนตวงนะคะ 3 ซีซี ก็อยู่ที่อุ้ยตายแล้วเอาใหม่เอาใหม่นะคะ 3 ซีซี ก็อยู่ประมาณครึ่งช้อนนี้นะคะ ไม่บีบแล้วนะคะ มันกระชอกค่ะ และที่สำคัญนะคะ สารจับใบตรา FK ใช้ผสมทั้งปุ๋ยยาได้ทุกชนิด เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบคุณภาพกันค่ะ นี่คือว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ เป็นตัวอย่างของหลาย ๆ พืชที่เวลาเราฉีดพ่นปุ๋ยและยาแล้วเนี่ยมันจะดูดซึมได้ยากมากนะคะอันนี้เราพ่นน้ำลงไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือปกติจะให้ดูว่าน้ำมันก็จะเกาะแบบนี้นะคะ ไม่ยอมแตกตัว แต่ถ้าเราผสมสารจับใบ FK ลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันก็จะละลายแล้วก็สามารถดูดซึมปุ๋ยยาได้มากขึ้น และที่เห็นเหลืองๆแบบนี้นะคะ เห็นแดงๆแบบนี้ไม่ใช่เป็นโรคหรือเป็นอะไรนะคะ งามนะคะกอนี้เพราะว่าเสน่ห์จันแดงนี่คือใบอ่อนเขาขอบใบเขาจะแดงนะคะ สนใจสารจับใบเข้มข้นตรา FK อย่าลังเลที่จะสั่งซื้อนะคะ